สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง TTK Studio อีกเช่นเคยกับโคนัน The Series ปีที่ 4 ในตอนที่ 168 ถึง 170 ถ้าใครที่อยากเป็นกำลังใจให้เราก็แค่ทำง่ายๆเพียงกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ทั้งเพจ Facebook และ YouTube ถ้าใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่โมริรันและโคนันที่ขึ้นรถไฟไม่ทันเพราะโมรินั้นมัวแต่ซื้อเบียร์อยู่ซึ่งในสถานีรถไฟก็แทบไม่มีคนอยู่เลยเพราะวันนี้นั้นเป็นวันอาทิตย์ที่ส่วนมากพนักงานจะหยุดกันก่อนที่จะมีกลุ่มพนักงานได้ขึ้นมาคนนี้คือคุณคุโรดะเซจิคุณคาวาอิชิซึกะคุณโมริยูกิโกะขณะที่รถไฟมา คุณยูกิโกะก็ได้ให้พวกคุณเซจิขึ้นไปก่อนเพราะเธอจะไปซื้อน้ำที่เธอนั้นถ้าขึ้นไม่ทันก็จะให้พวกเซจินั้นไปก่อนและเธอนั้นจะขึ้นอีกขบวนหนึ่งตัดมาที่พวกคุณเซจินั้นที่ตามหาคุณยูกิโกะที่เธอนั้นอาจซื้อน้ำและขึ้นมาทันซึ่งคุณยูกิโกะนั้นก็ขึ้นมาทันจริงๆก่อนที่จะพบคุณคิโยมิที่เป็นเพื่อนที่ทำงานอีกคนที่เธอนั้นกลับไปก่อนหน้าแล้วแต่ทำไมเธอยังอยู่ที่นี่เมื่อคุณเซจิไปปลุกคุณคิโยมิเธอก็ได้ล้มลงโมริโคนันและรันจึงวิ่งไปดูโมริตรวจสอบก็ได้บอกว่าคุณคิโยมินั้นได้เสียชีวิตไปแล้วซึ่งโคนันก็สังเกตเห็นที่หูของศพนั้นมีรอยแปลกๆที่เหมือนรอยถูกแทงและอาจเป็นคดีฆาตกรรมโมริจึงให้รันนั้นไปตามตำรวจมาตัดมาที่สารวัตรเมโงเละและหมวดทางนี้ที่มาถึงผู้ตายน่าจะเสียชีวิตในเวลา 6:30 ถึงตอน 1 ทุ่มครึ่งซึ่งรถไฟขบวนนี้วิ่งไปวงกลมหนึ่งรอบนั้นใช้เวลา1ชั่วโมง10นาที ก็แปลว่าเธอได้เสียชีวิตบนรถไฟขบวนนี้ตอนขึ้นรถและรถได้วิ่งครบรอบจนมารับพวกโมริที่หูของผู้ตายนั้นก็มีรอยถูกแทงด้วยเข็มที่น่าจะเป็นพิษผู้ตายไม่มีร่องรอยการต่อสู้สารวัตรและโมริจึงไปตรวจสอบเรื่องของผู้ตายจากกลุ่มเพื่อนๆซึ่งก่อนเกิดเหตุทั้ง4คนนั้นจะไปทานข้าวกันแต่ผู้ตายนั้นก็ขอกลับไปก่อนที่ทุกคนนั้นมาทำงานวันหยุดก็เพราะคุณยูกิโกะนั้นทำงานพลาดจึงทำให้ทุกคนนั้นต้องมาแก้งานใหม่ซึ่งทุกคนก็มาส่งผู้ตายที่สถานีรถไฟ แต่ผู้ตายนั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกติช่วงนั้นเป็นช่วงเวลา 6:30 นหลังจากส่งคุณคิโยมิทั้ง3คนก็อยู่ด้วยกันตลอดเวลาคนที่มีเหตุจูงใจในการฆ่าผู้ตายก็จะมีคุณเซจิที่ถูกปฏิเสธการคบหากับผู้ตายหลายครั้งคุณยูกิโกะถูกผู้ตายแย่งแฟนไปคุณชิซึกะถูกผู้ตายขโมยผลงานไปทำให้ทั้ง3คนนั้นมีเหตุจูงใจในการฆ่าแต่ทั้ง3คนนั้นก็มีพยานยืนยันที่อยู่ที่แยกกับผู้ตายในตอน 6:30 นที่หลังจากนั้นผู้ตายก็เสียชีวิตบนรถไฟทำให้โมริและสารวัตรคิดว่าเป็นพวกโรคจิตที่ก่อคดีนี้ขึ้นโคนันจึงไปสำรวจข้าวของของทุกคนกับหมวดทาคางิก่อนที่โคนันจะรู้แล้วว่าใครคือคนร้าย และอยู่ในกลุ่ม3คนนี้แต่ยังไม่มีหลักฐานในการเอาผิดคนร้ายโคนันที่คิดเรื่องคดีจึงไปหาคุณยูกิโกะที่ถือกระป๋องน้ำแต่เมื่อโคนันจะไปจับกระป๋องเธอก็ตกใจจนทำน้ำกระเด็นใส่คุณเซจิคุณเซจิจึงขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อที่เขานั้นพกมาอีกตัวโคนันจึงไปถามคุณเซจิจนได้รู้ว่าในวันนี้คุณยูกิโกะได้ทำเครื่องเล่นเพลงของคุณคิโยมิแตกแต่คุณคิโยมิก็ไม่ได้โกรธอะไรเพราะทั้งคู่นั้นสนิทกันมากทำให้โคนันนั้นไขปริศนาออกโคนันจึงยิงยาสลบใส่โมริและบอกว่าคนร้ายนั้นไม่ใช่ฆาตกรโรคจิตแต่เป็นหนึ่งใน3คนนี้และอาวุธสังหารนั้นก็ยังอยู่ในของส่วนตัวของทั้ง3คนคนร้ายนั้นรู้ว่าคุณคิโยมินั้นจะขอกลับก่อนจึงได้มาส่งเธอจากนั้นก็ได้คำนวณเวลาที่จะพบศพของเธอที่จะวนกลับมาที่นี่อีกครั้งในขณะที่รอรถไฟวนมาก็ได้ไปทานข้าวกับทุกคนเพื่อสร้างหลักฐานที่อยู่และค่อยมาเก็บอาวุธสังหารจากศพที่วนมา อาวุธสังหารก็คือ headphone หรือหูฟังนั่นเองคนร้ายก็คือคุณยูกิโกะขั้นแรกคุณยูกิโกะนั้นได้ทำเครื่องเล่นเพลงของคุณคิโยมิพังและแอบเอาเครื่องเล่นเพลงของตัวเองให้ผู้ตายยืมและเธอนั้นติดเข็มพิษไว้ที่ headphone ในตอนที่ขึ้นรถไฟเธอก็ได้แกล้งขอตัวไปซื้อน้ำเพื่อไปเก็บอาวุธสังหารจากศพของผู้ตายแต่ไหล่ของผู้ตายนั้นก็ทับสายไว้จึงต้องกระชากออกมาทำให้หูฟังของคุณยูกิโกะนั้นมีสภาพงอที่ต้นแขนของศพนั้นก็มีรอยสาย headphone อยู่ตอนแรกคุณยูกิโกะคิดจะทิ้งศพไว้และหนีไปแต่คุณเซจิและคุณชิซึกะก็ได้ตามหาเธอทำให้เธอต้องเล่นตามน้ำซึ่งเข็มที่ก่อเหตุคงถูกโยนทิ้งไปแล้วแต่ก็ยังเหลือหลักฐานอีกชิ้นก็คือแผ่นเครื่องเล่นของคุณยูกิโกะที่คุณยูกิโกะบอกว่าเธอนั้นไม่เคยให้ผู้ตายยืมแต่ทำไมเครื่องเล่นเพลงนั้นกลับมีแผ่นเพลงของคุณคิโยมิที่มีปากกาที่เขียนอยู่ด้วยที่เป็นปากกาของผู้ตายทำให้คุณยูกิโกะสารภาพว่าเธอนั้นทนไม่ได้ที่ถูกแย่งแฟนและวันนี้ก็เป็นวันเกิดของแฟนที่คุณคิโยมินั้นจะต้องขอตัวกลับไปก่อนคุณยูกิโกะจึงได้เลือกวันนี้ในการลงมือ และก็จบคดีขบวนรถไฟที่เงียบสงัด เปิดมาที่จังหวัดชิซึโอกะณวัดเกนไค ที่โมริรันและโคนันได้มาเที่ยว โมริที่จะสูบบุหรี่ก็ได้ถูกห้ามไว้โดยลูกศิษย์วัดเขาชื่อโอกาเบะที่เขานั้นอาสาพาพวกรันเดินชมวัดที่วัดนี้มีแลนด์มาร์กก็คือเจดีย์5ชั้นที่ตั้งอยู่กลางป่าที่มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมา ว่ามีพระรูปหนึ่งนั้นได้ถูกวางตัวเป็นเจ้าอาวาสคนต่อไปแต่พระองค์นั้นกลับหลงรักหญิงสาวคนหนึ่งและพากันหนีตามกันขณะที่หนีสวรรค์ก็ได้ลงโทษโดยมีเหยี่ยวขนาดใหญ่นำพระองค์นั้นไปแขวนคอบนเจดีย์5ชั้นในช่วงเวลาต่อมาก็มีเจ้าอาวาสนั้นที่มั่วในกามกับหญิงสาวจู่ๆเขาก็ได้หายตัวไปจนมาพบว่าเป็นศพบนเจดีย์5ชั้นตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีพระรูปไหนกล้าทำผิดอีกเลยก่อนที่เจ้าอาวาสของวัดนี้นั้นจะได้เข้ามาเขาชื่อทันไค ที่ได้เข้ามาไล่โมริให้ออกไปจากที่นี่ก่อนที่เจ้าอาวาสนั้นจะเดินขึ้นวัดไป ซึ่งคุณโอกาเบะก็ได้เล่าว่าวัดนี้ได้เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทท่องเที่ยวไปแล้วที่ถูกหลอกเอาไป และจะก่อสร้างเป็นสวนสนุกขึ้นมาที่เจ้าอาวาสไล่พวกโมริก็เพราะคิดว่าพวกโมริเป็นคนของบริษัทท่องเที่ยวนั่นเองตัดมาที่โรงแรมที่โมริมาทานอาหารจากคำชวนของบริษัทท่องเที่ยวคนนี้ชื่อคุณคาจิมุระเป็นกรรมการของบริษัทคุณโอดะฮิเดอากิเป็นประธานบริษัทซึ่งคุณโอดะก็ได้ดุคุณคาจิมุระที่เขานั้นไม่ยอมมารายงานว่ามีคนดังอย่างโมริโคโกโร่มาที่โรงแรมแห่งนี้ก่อนจะให้คุณคาจิมุระนั้นไปทำงานเจรจาธุรกิจต่างจังหวัดจากนั้นก็มีพนักงานคนหนึ่งได้เข้ามาเอาซิการ์ให้คุณโอดะที่เขาฝากซื้อที่คุณโอดะนั้นจะต้องขอใบเสร็จทุกครั้งทำให้เห็นว่าคุณโอดะนั้นชอบพกเงินสดที่มีจำนวนมากจากนั้นคุณชุนไคที่เป็นลูกชายของเจ้าอาวาสทันไคก็ได้เข้ามาก่อนจะด่าคุณโอดะที่มาหลอกเอาที่ดินวัดไปซึ่งคุณชุนไคก็จะใช้กฎหมายเอาที่ดินวัดคืนมาให้ได้ก่อนที่ชุนไคนั้นจะโดนการ์ดของโรงแรมลากตัวไป ตัดมาในห้องพักของโมริที่มีคนโทรมาโมริจึงรับสายที่โทรมาจากคุณโอกาเบะเพราะคำสาปของเจดีย์5ชั้นนั้นได้เกิดขึ้นแล้วจึงอยากให้โมริรีบมาที่พวกโมริมาถึงเจ้าอาวาสก็กำลังสวดอะไรบางอย่างก่อนจะพบว่ามีศพของคุณโอดาถูกแขวนคออยู่บนเจดีย์5ชั้นตัดมาที่ตำรวจที่มาถึงคนที่มาก็คือหมวดโยโกมิโซะซึ่งศพนั้นอยู่บนเจดีย์5ชั้นเชือกนั้นผูกที่ราวระเบียงและโยงไปที่ชายคาก่อนจะมาผูกคอผู้ตายโมริจึงคิดว่าเป็นการฆ่าตัวตาย อย่างแรกผู้ตายหนัก100กิโลที่คนธรรมดาไม่สามารถแบกเขาขึ้นไปบนเจดีย์5ชั้นได้แน่นอนแต่ถึงจะมีคนทำได้บนไดของเจดีย์5ชั้นก็แคบมากที่ขึ้นมาได้ทีละคนถ้าจะลากศพขึ้นมาก็ต้องมีรอยช้ำหรือรอยถลอกจากศพแต่ที่ศพนั้นก็ไม่มีรอยอะไรเลยโคนันจึงไปสำรวจที่เชือกผูกคอก็ได้พบว่าที่เชือกนั้นมีรอยไหม้ตลอดทั้งเส้นทั้งที่เป็นของใหม่ส่วนศพนั้นขาก็ไม่ถึงกับราวระเบียงที่เป็นที่เหยียบและเขาจะยืนผูกคอตายได้ยังไง จากแพทย์ที่มาชันสูตรสาเหตุการตายก็คือการถูกรัดคอเวลาที่เสียชีวิตก็อยู่ประมาณตี 3ถึงตี 4ซึ่งพนักงานที่โรงแรมก็ยืนยันว่าเห็นคุณโอดะออกจากโรงแรมตอนตี 2:30แต่แล้วคุณคาจิโมระที่มาดูศพของท่านประธานที่เมื่อคืนนั้นเขาไปทำธุระที่ท่านประธานสั่งที่ให้ไปกู้เงินที่ถ้ากู้ไม่สำเร็จบริษัทก็จะขาดเงินและหมุนเงินไม่ทันจนต้องล้มละลายซึ่งคนนั้นก็ได้บอกว่ากระเป๋าเงินของคุณโอดะนั้นได้หายไปที่เมื่อคืนมันยังอยู่แถมเข็มกลัดฝังเพชรของท่านประธานก็ได้หายไปอีกด้วยที่อาจมีคนฆ่าคุณโอดะเพื่อชิงทรัพย์แต่ในตอนที่รัดคอ ก็น่าจะมีร่องรอยการขัดขืนแต่ที่ศพนั้นกลับไม่มีเลยซึ่งเจ้าอาวาสก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันเป็นคำสาปหมวดโยโกมิโซะที่ไม่เชื่อจึงได้สอบถามว่าในเวลาที่เกิดเหตุนั้นทุกคนทำอะไรกันเจ้าอาวาสนั้นทำวัดเช้าอยู่ในโบสถ์ คุณชุนไคนอนหลับอยู่ในห้องคุณโอกาเบะนอนอยู่ในห้องจนออกมากวาดวัดจึงเห็นศพผู้ตายโคนันจึงสำรวจที่ศพที่ข้อศอกของศพนั้นมีรอยเปื้อนที่เป็นรอยหญ้า ที่ส้นเท้านั้นก็มีคราบดินทั้งสองข้างและเชือกที่ผูกคอผู้ตายนั้นก็มีรอยไหม้โคนันที่สำรวจรอบๆบริเวณก็ได้พบเข็มกลัดของคุณโอดะทำให้รู้ว่าที่เกิดเหตุนั้นไม่ใช่บนเจดีย์5ชั้นแต่เป็นที่นี่ก็แปลว่าคุณโอดะนั้นไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ถูกฆ่าจากใครคนหนึ่งใน4คนนี้และจากหลักฐานใหม่ที่โคนันพบทำให้การสันนิษฐานนั้นเปลี่ยนไปคุณโอดะนั้นก็ถูกทำร้ายและล้มอยู่ตรงหญ้าและเท้าของศพนั้นที่ไม่แตะพื้นตรงระเบียงที่เป็นที่เหยียบที่ถ้าเท้านั้นแตะไม่ถึงผู้ตายก็ไม่สามารถผูกคอตายได้แต่ก็ติดตรงที่คนร้ายนั้นทำยังไงถึงเอาศพไปไว้ข้างบนได้ถ้ายังไม่รู้วิธีที่คนร้ายใช้คดีนี้ก็ถูกสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตายอยู่ดีก่อนที่โคนันจะพบบ่อน้ำเก่าที่อยู่ข้างๆเจดีย์5ชั้นทำให้โคนันรู้วิธีที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุเหลือแค่หลักฐานเท่านั้น ขณะนั้นคุณคาจิมุระขอตัวกลับไปที่โรงแรมเพื่อจัดการเรื่องการตายของคุณโอดะและจะให้นามบัตรติดต่อกับหมวดโยโกมิโซะที่จะให้หมวดโยโกมิโซะนั้นมาสอบปากคำในภายหลังแต่เขาก็ได้ทำกระเป๋าเงินตกที่มีเงินจำนวนมากในกระเป๋า จนโคนันรู้หลักฐานทำให้คนร้ายนั้นดิ้นไม่หลุดก่อนจะยิงยาสลบใส่โมริและบอกว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีฆ่าตัวตายแต่เป็นคดีฆาตกรรมซึ่งโมริก็ให้ตำรวจนั้นหากระสอบทรายที่มีน้ำหนักประมาณ100กิโลมาและมัดด้วยเชือกและโยงไปที่มุมหลังคาเจดีย์5ชั้นจากนั้นก็ลอดเชือกผ่านราวระเบียงไปด้านล่างตรงบ่อน้ำที่อยู่ข้างเจดีย์ที่มัดไว้กับท่อนเหล็กที่ขัดไว้ด้วยเหล็กเส้นเล็กจากนั้นก็ดึงเชือกที่มัดเหล็กเส้นเล็กไว้ทำให้ท่อนเหล็กนั้นตกลงไปในบ่อน้ำและดึงเชือกกับศพขึ้นไปบนเจดีย์5ชั้นพอดีและที่เชือกเกิดเหตุมีรอยไหม้ก็เพราะเสียดสีกับหลังคาเมื่อคืนคนร้ายคงนัดคุณโอดะมาที่นี่และพอเขาเผลอก็เอาเชือกคล้องคอเขาไว้ก่อนจะเตะขาเขาให้ล้มและกระตุกเชือกให้เหล็กนั้นตกลงไปในบ่อน้ำและคุณโอดะที่ล้มก็ไม่มีโอกาสเอาเชือกออกจากคอและตอนที่เขาล้มนั้นก็ทำให้หญ้านั้นไปติดที่ศอกผู้ตายและรอยเปื้อนดินที่ตรงรองเท้าก็เป็นรอยครูดที่เขาถูกดึงไปแขวนคอบนเจดีย์5ชั้นส่วนเข็มกลัดของผู้ตายนั้นก็หลุดในตอนนั้นจากนั้นคุณโอดะก็ถูกดึงไปจนถึงจุดที่เกิดเหตุเมื่อคุณโอดะตายคนร้ายก็ได้ผูกเชือกไว้กับราวระเบียงโดยตัดเชือกที่เหลือทิ้งโดยทิ้งลงในบ่อน้ำเพียงเท่านี้คดีฆาตกรรมก็จะเหมือนกับคำสาปของวัดนี้ทันทีแต่คนร้ายก็พลาดไปนิดเดียวที่ตัดเชือกผู้ตายไม่ถึงที่เหยียบราวระเบียงทำให้โมริเอะใจว่าเป็นคดีฆาตกรรม คนร้ายก็คือคุณคาจิมุระเขานั้นได้คำนวณเชือกที่ใช้ก่อเหตุจากแบบแปลนของวัดนี้ที่จะสร้างสวนสนุกหลักฐานที่มัดแน่นคุณคาจิมุระก็ยังอยู่ในตัวเขาที่อยู่ในกระเป๋าเงินที่หมวดโยโกมิสุนั้นตรวจสอบก็พบใบเสร็จใบหนึ่งที่เป็นค่าซิการ์ที่เป็นใบเสร็จที่คุณโอดะได้รับมาในตอนทานอาหารกับโมริแต่ทำไมมันไปอยู่ในกระเป๋าของคุณคาจิมุระทั้งที่เขานั้นไปทำธุระในเมื่อคืนทำให้คุณคาจิมุระนั้นไม่ได้เจอคุณโอดะอีกเลยแต่คุณคาจิมุระกลับมีใบเสร็จได้ก็เพราะเขานั้นฆ่าผู้ตายเสร็จก็ได้เห็นกระเป๋าเงินที่ตกเขาได้เอาเงินออกไป โดยไม่รู้ว่ามีใบเสร็จอยู่ด้วยจนทำให้คุณคาจิมุระนั้นสารภาพเหตุจูงใจก็คือคุณโอดะนั้นสั่งให้คุณคาจิมุระนั้นทำบัญชีเลี่ยงภาษีแต่พอมีปัญหาคุณโอดะก็โยนความผิดให้คุณคาจิมุระแล้วก็จบคดีตำนานอาถรรพ์เจดีย์5ชั้นตอนแรกและตอนจบ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ